มท.1รัฐมนตรีมหาดไทยนะวันนี้ให้สัมภาษณ์นักข่าวไปถามประเด็นนี้ฮะเพราะว่าหนึ่งในกรรมการคดีพิเศษคือปลัดมหาดไทย
พี่น้องประชาชนไว้วางใจ
นะคุณอนุทินก็บอกว่าไม่เกี่ยวเลยปลัดมหาดไทยท่านทำหน้าที่ของท่านไม่ได้ไปกำชับสั่งการอะไรไม่มีนะ
รับทราบว่าก็มี การ
ส่วนที่มีข่าวว่าคุณประกรณ์นิลประพันธ์เลขาธิการกฤษฎีกาให้ความเห็นว่า
ประชุมกัน เป็น กรรมการท่านปลัด
DSI ไม่มีอำนาจพิจารณาคดีนี้ นะ
ก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่อง
ตรงนี้ รองนายกว่าอย่างไรฮะ
รับทราบมาว่าก็มีก็ท่านเลขากฤษฎีกาท่าน ตามข่าวก็คือท่านแถลงไว้เช่นนั้น ถ้าเป็นผมในความเป็นรัฐมนตรีเนี่ย เวลาจะตัดสินใจอะไรในที่ประชุมครม.เราก็ต้องฟังเลขากฤษฎีกาเป็นหลักไว้ก่อนแต่ไม่ใช่ว่า ไม่มีกฎไหนบอกเลขาพูดอย่างนี้แล้วต้องปฏิบัติตามต้องเชื่ออันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจแต่ว่าน้ำหนักของความเป็นเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งภาษา ชาวบ้านเขาเรียก Counselor of State ที่ปรึกษากฎหมาย แห่งรัฐเพราะฉะนั้นก็เปรียบเสมือน ผู้ อะไร ไอ้ legal advisor ที่ปรึกษากฎหมาย เราก็ คงต้องทิ้งน้ำหนักไว้ตรงนั้นเยอะ
ก็สนับสนุนความเห็นของกฤษฎีกาว่าเป็นความเห็นที่มีน้ำหนักเพราะว่าเป็นเหมือนที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล
ค่ะ
เป็นที่ปรึกษากฎหมายแห่งรัฐ
อืม ก็ฟังไว้ก็ด
นะอันนี้คือมท.1ให้ความเห็นนะอันนี้ก็เป็นเรื่องการเมืองด้วยเรื่องคดีด้วย
ี ค่ะ